ดิฉันชื่อนิตยาค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้านแต่ก่อนเคยขายกับข้าว เดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวก็เลยเป็นแม่บ้านแล้วอายุมากแล้ว
ครับแต่ก่อนหน้านี้ก็คือคุณป้าก็จะใช้ชีวิตออกจากนอกบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับมาก่อน
ใช่ออกไม่ได้ เพราะว่าปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวด
ครับ
แล้วก็จะทำยังไง
ครับ
ก็จะไปซื้อยากินใช่ไหม
ครับ
มันก็หายชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ดี
อยู่ในบ้านก็ต้องใช้ walker
ใช้ walker ใช่
ใช้ walker แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้เลยอยากไปวัดไปวาก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย ไม่ได้ ไปเคยไปกับเพื่อน เขาก็เดินไปถึงไหนเรายังไม่เดินจนเดี๋ยวนี้เขาไม่พาไปไหนด้วยแล้ว เพราะว่าไปไม่ไหว
ครับ
แล้วก็พอป้าก็เปิดเฟซดู เอ๊ะ
ครับ
ลองดูซิ เพราะว่าป้าก็ซื้อยี่ห้ออื่นกินนะ แต่มันไม่หายไง
ครับตอนที่คุณป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับเข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมาน ต้องถือไม้เท้านะ ให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แล้ว นอนแข็งอย่างเงี้ย ยกไม่ได้นะ ยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆ ไม่ใช่จะลุกง่ายๆ ค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
อ๋อมันมีบวมลงข้างล่างด้วยเหรอครับ
บวมเลยเนี่ยบวมหมดเลย บวมข้างนี้ที่มันปวดมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้มันปวดมากไงข้างซ้ายเนี่ย
อืม ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ ป้าก็ซื้อยามาทานนะแต่แล้วมันก็ไม่หายป้าก็เลยเปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ ครับ
ลองยี่ห้อดีบูนดูซิแม่ก็ซื้อมากินแค่
ครับ ครับตอนนั้นตัดสินใจซื้อไปหนึ่งกล่องก่อนลองทานดู
หาหนึ่งก่อนค่ะ
ว่าจะดีไหม
พอทานไปวันแรก ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะเอ๊ะมันดีเนี่ย
ครับ
มันไม่ปวดแล้ว
รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ
เราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วไม่ต้องอะไรแล้ว
วันที่สองแสดงว่าทานไปแค่สองซองเองนะครับเพราะหนึ่งกล่องมีห้าซองทานไปแค่สองซองอาการเบาขึ้นเลย
สองซอง เบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็ เอ๊ะ เราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้ว ก็เดินสบายแล้วออกไปข้างนอก คนก็ถามว่า
ออกไปข้างนอกได้เลย
ออกไปข้างนอกเลย คนเขาก็ถามว่า เอ้า ไหนว่าไม่สบายบอกโอ้ยค่อยชั่วแล้ว
ครับ
เอาเป็นกินอะไรเขาก็ถามงี้ใช่ไหมบอกก็กินน่ะยาเนี่ยป้าก็ไม่รู้สีกล่องสีเขียวๆเงี้ย
ครับ แล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีกสองกล่อง
สั่งอีกสองกล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะเพราะมั่นใจ
ทานต่อเนื่อง
นะครับมั่นใจที่สินค้าดีบูลนี่มันช่วยอาการต่างๆเหล่านั้นได้
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ไปถ้าเปิดไปผ่าเข่าก็ยิ่งเป็นใหญ่ใช่ไหม
ครับ
เราไม่ไปหรอกเราก็ไม่ค่อยมีเงิน เราก็กินเนี่ยดีกว่า
ฮะ ครับ
มันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่า
ครับ คุ้มค่ากับราคา
คุ้มค่าแล้วก็ แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่ก็เลยแนะนำให้น้าชายน่ะ
ครับให้น้าชายอีก
ให้น้าชายอีกหรือน้าสาวก็จะสั่ง
ครับผม ครับคุณป้าครับมีความรู้สึกยังไงที่เรามีอาการหนักขนาดนั้นแล้วรู้สึกกินแล้วตัวนี้ดีขึ้นมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ไงก็พูดงั้น
โอ้โหมันตายแล้วเกิดใหม่เลยต้องใช้คำพูดแบบนั้นเลยเนาะ
ก็ใช่สิ ใช่อะสิ
โอ้ผมขนลุกเลยนะครับเนี่ย
แล้วไม่ต้องไปคนอื่นก็ เราไม่เชื่อใครแล้วเราก็เชื่อดีบูนเนี่ยตอนเนี้ยกินอ่ะ
ครับ ใช่เพราะเราทานเองเป็นเองทานเองแล้วมันดีขึ้นจริงๆ
เป็นเอง ใช่
นะครับ
แฟนยังบอกเออเก่งดีเนาะหายไวลูกมันก็ยังไม่เชื่อเลยบอกอ้าวจริงนะเนี่ย
อืม
ก็บอกกับลูกอยู่
ครับโอ้โหนะฮะ คุณป้าอายุเท่าไหร่นะครับตอนนี้คุณป้าอายุ
เคยซื้อพวกอะไรนะ 71ค่ะ
71แล้ว
เคยอะไรที่เขาว่าใส่น้ำแล้วเป็นไอ้นั่นอะที่มันเหม็นขาคอลลาเจนโอ้โหกินทุกยี่ห้อไม่หายเลยยิ่งเป็นหนัก
คอลลาเจนเหรอครับ <laughs> เหรอครับ
แพงด้วย
ครับ
สู้นี่ดีบูนไม่ได้จริงๆนี่ไม่ได้ว่าไม่ยอเรื่องจริงๆพูดเรื่องจริงอ่ะ
ครับ นะครับคุณป้ายการันตียืนยันเลยนะฮะ
การันตีเลยบอกเลยเพื่อนทุกคนน่ะใครดีบูนดีที่สุดจริงๆ
ครับ ครับ ครับคุณป้ามีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่ครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นอยู่เนี่ยแนะนำนิดนึงครับ
ก็จะแนะนำเช่นว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ย
ครับ
เส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลยเนาะ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลย
กินไปเลยรับรองเนี่ย
นะครับอันนี้ชนิดผงนะครับ
รับรองหายไม่หายเอาเป็นประกันเลย ขนาดน้าชายยังชมเลยบอกโอ้ยแกหายเลยแกบอกโอ้ย
<laughs> ครับ
ไปไหนได้ไปร้องเพลงได้สิ
คุณป้าลุกยืนให้ผมดูนิดนึงนะครับนี่โอ้โหเดินได้สบายเลย
เนี่ยเดินได้สบายไหมเนี่ย ไม่ต้องแต่ก่อนนี้โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สบายมาก
เออ ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับจากที่ต้องถือ walker ตลอดไม่กล้าออกนอกบ้านแต่ตอนนี้ลุกเดินได้สบายเลย
ใช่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  ค่ะคนเขายังคิดว่าไอ้คนแถวนี้เขาเห็นเอ้าป้าหายแล้วเหรอบอกหายแล้ว
โอ้โห ครับแนะนำให้คนที่มีอาการทานได้เลยเนาะทานได้เลย
ค่ะทานได้เลยเชื่อเถอะ
ครับ
ไม่ต้องไอ้นั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลยดีบูนนี่ดีที่สุดดีบูนดีบูนเนี่ยดีที่สุด
อ่า โอ้โห นี่สุดยอดเลย